ตอบปัญหาธรรม โยมบอกว่า แต่มันจะไม่อยู่กับเราเพราะเมื่อไหร่จิตส่งออกนอกกำลังของจิตก็อ่อนลงโมหะหรือความเผลอก็จะเข้าครอบงำทันทีโดยไม่รู้ตัว จะรู้ตัวอีกทีก็เมื่อดึงสติกลับมาอีกครั้ง ตอบประโยคนี้ก่อนนะ แต่มันจะไม่อยู่กับเรา หมายถึงว่าเรายังไม่ได้ทำจนมันซึมซับอยู่ในไขกระดูกของเราต่อเมื่อใดเราเจริญสติสัมปชัญญะให้มันแก่งกล้าเข้าไปแล้วเนี่ย จนจิตผู้รู้มีความเป็นอิสระจากกายเวทนาจิตภายในนะ ตอนนั้นมันจะอยู่ในไขกระดูกของเราเลย เรียกว่าเราทำจนมันเป็นไขกระดูกของเราเลยแหละมันอยู่ในไขกระดูกของเราแล้วเนี่ยแล้วมันจะหายไปได้ไงมันก็ไม่หายไม่เผลอไปไหนเลย แต่ก่อนที่ดวงจิตผู้รู้นั้นจะมีความเป็นอิสระจากกาย จากเวทนาจากความรู้สึกนึกคิดนั้นมันก็อาศัยสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ที่รู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนนี่แหละแล้วสติสัมปชัญญะที่รู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนนี้ เรารักษาให้มันรู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ย เมื่อมีโอกาสเวลาเราเดินจงกรมและนั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะไปสนับสนุนให้เราเจริญสติ สติเป็นไปในกาย สติที่มันจะเป็นไปในกายอาการ32ผมขนและฟันหนังเนื้อกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นสติที่จะเป็นไปในเวทนาความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจเป็นไปในความรู้สึกนึกคิดดีชั่วและธรรมอารมณ์นั้น จนเป็นสติที่แก่กล้าขึ้นมาแก่งกล้าขึ้นมาสามารถครอบงำกายเวทนาจิตธรรมได้นั้น เกิดปัญญารู้ยิ่งเห็นจริงในกายเวทนาจิตธรรม ทำลายความเห็นผิดว่าเป็นตนได้ทำลายตัณหาอุปาทานความหลงในกายเวทนาจิตธรรมได้ มันก็อาศัยสติสัมปชัญญะที่เรารู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอน อย่างสมบูรณ์เนี่ยเป็นตัวสนับสนุน แล้วเราต้องทำเจริญสติเมื่อมีโอกาสนั่งสมาธิเราก็ต้องเจริญสติให้เป็นไปในกายในเวทนาจิตธรรมนั้นด้วยแล้วสติที่เป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมเมื่อมันเจริญให้มากทำให้มากจนมัน สติที่มันเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมนั้นเป็นไปในผมขนและฟันหนังในกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย สติที่เป็นไปในเวทนาเป็นไปในความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว เป็นไปในธรรมอารมณ์นั้นสติตรงนั้นมันก็จะส่งเสริม ให้สติสัมปชัญญะรู้อยู่กายยืนเดินนั่งนอนนั้นสมบูรณ์ดีขึ้น ด้วย แล้วสติสัมปชัญญะที่รู้อยู่กาย ยืนเดินนั่งนอนสมบูรณ์ขึ้นมันก็จะไปส่งเสริมเมื่อเรามีโอกาสนั่งสมาธิเดินโยกมเราจะไปเจริญสติให้มันรู้ยิ่ง ระลึกเจริญสติเป็นไปในกาย เป็นไปในลมหายใจเข้าออกเพื่อสมาธิแล้วก็เป็นไปในอาการ32ผมคนและฟันหนังในกระดูกมันจะได้วิชาได้ความรู้แจ้งในร่างกายตามความจริงทำลายความเห็นผิดทำลายความเห็นผิดทำลายตัวตนของกิเลสอย่างหยาบคือทำลายตัวตนของความเห็นผิดของเราได้ นั่นแหละ มันจะส่งเสริมซึ่งกันและกัน สติสัมปชัญญะที่รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยทั้งยืนเดินนั่งนอนเนี่ยสติสัมปชัญญะภายนอกสติสัมปชัญญะภายนอกของเราหรือเรียกว่าสติข้างนอกรู้กายยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถเนี่ย มันจะไปส่งเสริมสติข้างใน มันจะไปส่งเสริมให้สติข้างในกายเวทนาจิตธรรมให้มันเป็น สติอันยวดยิ่งจนเป็นมหาสติขึ้นมาแล้วมหาสติมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย แน่นอนละเมื่อมหาสติมันเกิดขึ้น ทันกายเวทนาจิตธรรมเสมอเป็นปัจจุบันนี้ สัมปชัญญะมันย่อมจะสมบูรณ์ขึ้นคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายยืนเดินนอนสติสัมปชัญญะเนี่ย ตามดูตามรู้กายยืนเดินนอนอาการของสติตามดูตามรู้กายยืนเดินนอนสัมปชัญญะคือรู้สึกตัวทั่วพร้อม สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม สติสัมปชัญญะนี้คู่กันไป ความรู้ตัวทั่วพร้อมมันมีอาการอันเดียวสติมีหน้าที่ตามดูตามรู้กายยืนเดินนอนสัมปชัญญะนั้นรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย สัมปชัญญะนั้นก็มีความรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างเดียวมีอาการเดียวเท่านั้นไม่ว่าสติจะเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมขนาดไหนสัมปชัญญะก็รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ที่กายอยู่ที่ผู้รู้อย่างเดียว นั่นคืออาการของสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายทั้งผู้รู้แต่อาการของสติที่เคลื่อนไหวในกายเวทนาจิตธรรมเพื่อรู้ยิ่งเห็นจริงในกายเวทนาจิตธรรมเพื่อเรืองปัญญารู้ยิ่งเห็นจริงในกายเวทนาจิตธรรม นั่นมันเป็นอาการของสติปัญญาที่เคลื่อนไหวเข้าไปรู้เข้าไประลึกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมมันไม่ใช่อาการของ สัมปชัญญะ แต่มันเป็นอาการของสติปัญญาที่จดจ้องใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เพื่อใส่ใจในการที่จะรู้แจ้งในสิ่งนั้นสิ่งนั้นแต่ขณะเดียวกันก็มีสัมปชัญญะได้ก็มีความรู้ตัวพร้อมอยู่มีความรู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรอยู่ตัวเองกำลังเจริญสติปัญญาระลึกพิจารณาผมขนและฟันหนังเนื้อกระดูกสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายละในร่างกาย สัมปชัญญะนั้นมีหน้าที่รู้อยู่รู้ตัวทั่วพร้อมรู้อยู่ที่ร่างกายรู้อยู่ในการกระทำของจิตจิตกำลังที่จะไปพิจารณาเจริญสติปัญญาพิจารณาเวทนาความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในจิตใจสัมปชัญญะก็มีความรู้ตัวด้วยมีความรู้ตัวว่าเรากำลังกำหนดจิตกำหนดสติปัญญาพิจารณาเวทนาอยู่ สัมปชัญญะมันจะรู้พร้อมไปอย่างนี้ สติปัญญาเรากำหนดพิจารณาความรู้สึกนึกคิด เราก็มีสัมปชัญญะรู้ว่าจิตของเรากำลังกำหนดสติปัญญาพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่วสลายความรู้สึกนึกคิดดีชั่วออกไปอยู่ เพราะเมื่อไหร่จิตส่งออกนอกกำลังของจิตก็อ่อนลง ออกก็ต้องอ่อนลงแต่ถ้าเรากำหนดสติถ้ามันจะส่งออกนอกอย่างน้อยเราก็ส่งไป ให้มันเจริญสติอยู่กับกายอิริยาบถใหญ่เป็นหลัก ถ้าสติในกายเวทนาจิตธรรมเรา ถ้าสติในกายเวทนาจิตธรรมเราไม่สามารถดำรงได้ วันทั้งวันนะในชีวิตประจำวันน่ะ เราจะต้องมีสติ จิตมันชอบส่งออกนอกก็การเจริญสติ อยู่กับกายข้างนอกอ่ะอยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนอ่ะเจริญสติสัมปชัญญะ รู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอน ในขณะที่ทำการงานเนี่ยสำคัญมากเรียกว่าจิตใจอย่างน้อยมันก็อยู่ในกายข้างนอกก็ยังดีมันอยู่ในกายในกายไม่ได้ เวทนาจิตธรรม จิตผู้รู้ของเราไม่ได้อย่างน้อยก็มันก็รู้อยู่กับ อย่างน้อยมันก็รู้อยู่กับกาย ยืนเดินนั่งนอนได้ อยู่กับกายนอกได้อย่างนี้มันก็มีพลังเหมือนกันมันถ้าเรารู้อย่างต่อเนื่องมันก็เหมือนกับเราบริกรรมพุทโธอย่างต่อเนื่องถ้าเพียงแต่เราไม่บริกรรมพุทโธอย่างต่อเนื่องธัมโมสังโฆสัมมาหลังอย่างต่อเนื่อง จากที่เรากำหนดลมหายใจอย่างต่อเนื่องเราก็ไปกำหนด ดูการยืนเดินนั่งนอนทั้งวันขณะที่เราประกอบอาชีพการงานเรากำหนดรู้ชัด อยู่กับอิริยาบถใหญ่การยืนเดินนั่งนอนเป็นหลักเนี่ย สภาวะใจผู้รู้มันก็จะทรงพลังทรงความเบิกบานผ่องแผ้ว สมาธิมันก็เกิดขึ้นมาได้เหมือนกันมันก็ทรงพลังขึ้นมาได้พร้อมที่จะพิจารณาสลายความรู้สึกนึกคิด ออกไปจากใจผู้รู้ของเราได้ แต่ความหมายอันเดียวกันเนี่ยคำว่าผู้รู้กับใจจำไว้เลย แต่ว่าสติไม่ใช่ใจสติไม่ใช่ผู้รู้แต่สติก็คล้ายๆกับใจคล้ายๆกับผู้รู้เหมือนกัน มีอาการดำริ มีอาการดำริรับรู้กายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน จิตก็รับรู้ต่อจากสติแต่จิตผู้รู้นั่นแหละ มันมีความระลึกชอบ ระลึกเข้าไปในกายเวทนาจิตธรรมแต่ตอนมันระลึกอะมันไม่ได้อยู่กับตัวมัน ตอนที่มันระลึกกายเวทนาจิตธรรมมันไปเจริญสติระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมของมัน นั่นน่ะระลึกด้วยความตั้งมั่นตั้งมั่นตั้งมั่นในการระลึกมันก็เป็นสมาธิไม่ใช่เป็นระลึกด้วยความอยากระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมระลึกด้วยการพิจารณาระลึกด้วยการตั้งมั่นตั้งมั่นในการระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมตั้งมั่นในการระลึกดูกายเวทนาจิตธรรม ตั้งมั่นในการระลึกดูกายเวทนาจิตธรรม พร้อมกับปัญญาพร้อมกับการพิจารณาตั้งมั่นในการระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณาเรียกว่าสติสมาธิปัญญา เรียกว่าสติสมาธิปัญญาในการกระทำการงาน ตั้งมั่นในการระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณาเนี่ยสมาธิตรงนี้มันไม่ใช่สมาธิพักแต่มันเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นตั้งมั่นในการรู้กายเวทนาจิตธรรม ตั้งมั่นในการรู้กายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณา มันไม่ใช่สมาธิพักสมาธิพักคือการที่เราพยายามเข้าไปกำหนดลมหายใจของเรานานๆไปจิตมันสงบอะนานๆไปมันจะสงบระงับกำหนดลมหายใจนานๆไปเราพยายามกำหนดลมหายใจระงับพยายามละวางความคิดไปเรื่อยๆกำหนดลมหายใจอย่างเดียวนานๆไปจิตมันจะสงบระงับจากความคิดและปรุงแต่งสงบระงับจากกาย เป็นคนละสิ่งจากกายชัดรู้ชัดในความสงบถึงจะยังรับรู้กายอยู่แต่ว่าความสงบก็คนละส่วน เพราะมันไม่ใช่ความสงบที่ ดับดิ่งลึก แต่มันก็เป็นความสงบที่ พอประมาณพอใช้ได้มันก็เป็นความสงบที่พักจิตเนี่ยเห็นไหม กำหนดลมพยายามละวางความคิดไปเรื่อยๆจนจิตสงบระงับจากความคิดและปรุงแต่ง อันนั้นเรียกว่าสมาธิพัก สมาธิเพื่อความพักผ่อนของจิตจะต้องอาศัยด้วยเมื่อคลายตัวออกจากสมาธิ พักขึ้นมาแล้วเนี่ยสมาธิพักผ่อนก็เหมือนกับคนนอนหลับเวลาทำการงานทั้งวันมันย่อมจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำการงานแน่นอนถึงเวลาแล้วมันจะต้องมีการพักผ่อนนอนหลับแน่นอน ถ้าไม่มีการพักผ่อนนอนหลับ มันจะเอาแรงที่ไหนจะไปทำการงานก็ไม่มีแรง สมาธิคือความสงบพักนั้น มันต้องอาศัยเหมือนกับคนนอนหลับ เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วมีเรี่ยวมีแรงก็ออกทำงานเวลาออกทำงานก็ต้องทำด้วยความตั้งใจใช่ไหมนั่นนะก็เหมือนกันสมาธิทำการงานเมื่อมันคลายตัวออกมาจากความสงบสมาธิพักนั้นแล้ว ออกมาเจริญสติปัญญาจดจ้องพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมก็ต้องจดจ้องดูด้วยความตั้งมั่นจดจ้องดูด้วยความเอาใจใส่ในการระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยความตั้งมั่นตั้งมั่นในการรู้กายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณา กำหนดดูกำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมกำหนดดูกำหนดรู้ด้วยการจับจ้อง ด้วยการจับจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยความตั้งมั่น กำหนดดูกำหนดรู้ด้วยความตั้งมั่น กำหนดดูกำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมด้วยความตั้งมั่นด้วยปัญญาด้วยการพิจารณา นั่นเรียกว่าสมาธิทำการงานเรียกว่าเราตั้งใจทำการงาน สติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบพิจารณา ระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณาตั้งมั่นในการรู้กายเวทนาจิตธรรม นั่นน่ะสมาธิในการทำการงานมีความตั้งใจในการกระทำการงานในการเจริญสติปัญญาพิจารณากายเวทนาจิตธรรม นี่คือองค์มรรคมีองค์แปดสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบ ต้องรู้จักว่าสมาธิการตั้งมั่นระลึกรู้ระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณานั้น เป็นสมาธิในการทำการงานสมาธิในการพักคือการกำหนดลมหายใจ พยายามละวางความคิดนานๆไปมันจะสงบจากความคิดนึกปรุงแต่ง พักอยู่ในความสงบ กำหนดเสวยความสงบสุขเป็นอารมณ์ นั่นเรียกว่าสมาธิพัก ต้องรู้จักทำเมื่อออกจากสมาธิพักก็ออกไปเจริญสติ กำหนดดูกำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมด้วยความตั้งมั่น ด้วยการจับจ้องด้วยการพิจารณาถึงพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาในการทำการงาน เหมือนกับคนนอนหลับ ตื่นนอนขึ้นมามีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ ออกทำการงานด้วยความขยันแข็งขันแข็งด้วยความตั้งอกตั้งใจทำการงานด้วยปัญญาด้วยความฉลาดการงานก็รุ่งเรืองกิจการงานดีหมด นั่นน่ะมีปัญญาในการกระทำการงานมีความตั้งมั่นในการทำการงานมันก็ต้องอาศัย สติสมาธิปัญญาเหมือนกันแต่มันเป็นสติสมาธิปัญญาภายนอกมันเป็นสติสมาธิปัญญาในการทำมาหากินไงมันไม่ใช่สติสมาธิปัญญา เพื่อมรรคผลนิพพานมันไม่ใช่สติสมาธิปัญญาในกายเวทนาจิตธรรมในการที่จะรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมเพื่อทำลายความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมทำลายตัณหาอุปาทานความหลงในกายเวทนาจิตธรรม สติสมาธิปัญญาในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อความหลุดพ้นแห่งใจดวงผู้รู้ของเรา หลุดพ้นแยกตัวออกไปจากกายเวทนาจิตธรรมแยกตัวออกไปจากความรู้สึกนึกคิดดีชั่วทั้งหลายผ่องแผ้วออกไปเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานเป็นพุทธะเป็นพุทธะที่ปราศจากความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมเป็นพุทธะที่ปราศจากตัณหาอุปาทานในกายเวทนาจิตธรรมเป็นพุทธะที่ปราศจากความหลงในกายเวทนาจิตธรรม นั่นมันต้องเข้าใจธรรม อันนี้โยมบอกต่อไปว่า แต่ตัวหนูรู้สึกว่าใช้สมองในการคิดเยอะมากอะ ต้องฟังซ้ำๆเพราะต้องการฟังว่าที่หนูเข้าใจใช่สิ่งที่พระอาจารย์พูดหรือเปล่า เวลาเรานั่งสมาธิฟังธรรมนั้นเราต้องกำหนดลมหายใจของเราทำสมาธิในการฟังธรรมเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ปล่อยวางไป เราคิดใคร่ครวญด้วยถ้าเราคิดใคร่ครวญแล้วเราไม่เข้าใจก็ปล่อยวางทันทีอย่าให้มันปวดศีรษะอย่าให้มันปวดหัวรีบกลับมากำหนดสมาธิกำหนดลมหายใจทันทีอย่างพอเราฟังธรรมอ่ะ นั่งสมาธิฟังธรรมอ่ะเราต้องกำหนดลมหายใจเป็นหลักเราไม่ต้องคิดอะไรนะ คือเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างมัน ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจช่างมัน เสียงเทศท่านก็ช่วยพูดตะล่อมจิตเราภายนอกเท่านั้น กันไม่ให้จิตเราออกนอกจากการภาวนาเท่านั้นน่ะ แต่เรากำหนดดูลมหายใจในการฟังธรรมไปเรื่อย ก็คือจังหวะถ้าเราฟังธรรมด้วยการกำหนดสติสมาธิอยู่กับลมบางทีมันจะปิ๊งเข้าใจหมดทะลุทะลวงหมดเลย แล้วทีนี้ถ้าเกิดไม่เข้าใจเราก็อยากจะเข้าใจนิดนึงเราก็ลองดำริ คิดให้ควรดูที่เข้าใจไหมตีปัญหาดูสิ ตีปัญหาดูสิเข้าใจแตกฉานไหมถ้าไม่เข้าใจมันทำท่าจะปวดหัว ถ้ามันไม่เข้าใจมันทำท่าจะปวดหัวเราก็ปล่อยวางไปก่อนทิ้งไปเลยไม่ต้องไปสนใจ กลับมากำหนดลมหายใจเราเป็นอารมณ์ไปเลย เดี๋ยวกำหนดมาจิตมันสงบแล้วบางทีเดี๋ยวมันจะปิ๊งขึ้นมาอีกมันก็เข้าใจหมด มันต้องเข้าใจใช้ปัญญาตรงนี้นะ โยมบอกว่าปกติหนู จะใช้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนำมาพิจารณาแล้วค่อยๆไต่ตองความรู้สึกนึกคิด จึงไม่ค่อยได้ใช้สมองอย่างเคร่งเครียดเท่าไหร่ค่ะ คนที่มีสติคนที่มีจิตมีสมาธิแล้วเนี่ยมันจะคิดใคร่ครวญออกไปจากจิตออกไปจากสมาธิมันไม่ได้คิดใคร่ครวญ มันไม่ได้อาศัยสมองคิดใคร่ครวญออกไป แต่ถ้าคนที่ไม่มีสติไม่มีสมาธิเนี่ยมันจะอาศัยมันอาศัยสมองคิดออกไป ถ้าเรามีจิตใจที่สงบมีจิตใจที่มีภาวะแห่งความตั้งมั่นอยู่เรารู้ชัดอยู่เราใคร่ครวญด้วยสติใคร่ครวญออกไปจากจิตจากสมาธิของเรา มันจะไม่มีการปวดหัวปวดสมอง แต่ถึงเวลามันก็หมดพลังหมดสมาธิได้เราก็ต้องกลับมากำหนดลมหายใจพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังเพื่อให้จิตสงบระงับเข้าไป แต่การทำการงานนั้น มันก็ต้องใช้สมองคิด มันต้องมีสติสมาธิปัญญา เอาทางโลกมันก็ต้องอาศัยสมอง ของเรา แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจิตของเรามันมีความสงบมันมีความตั้งมั่นแล้วเราใคร่ครวญออกไปจากความตั้งมั่นของจิตใคร่ครวญออกไปจากจิตออกจากความสงบอ่ะใคร่ครวญออกจากความสงบอันนั้นเรียกว่าใคร่ครวญออกจากสมาธิไม่ได้ใช้สมองคิดมันใช้จิตคิด มันใช้จิตที่สงบคิดไง เพราะจิตที่สงบตั้งมั่นอ่ะมันเป็นสมาธิใช่ไหม แล้วมันก็รู้จักคิดนู่นคิดนี่มันก็ทะลุปูโป่งไปหมดทะลุทะลวงไปหมด แต่ถ้าคนที่ไม่มีสมาธิไม่มีความสงบ ไม่มีความตั้งมั่นอันนั้นแหละใช้สมองคิดเต็มๆแล้วคิดมากๆก็เครียด อีกหน่อยต้องกินยาต้องเข้าฝีมหาโพธิ์แน่นอนเลย แบบนั้นน่ะ เนี่ยโยมบอกว่า จึงไม่ค่อยได้ใช้สมอง อย่างเคร่งเครียดเท่าไหร่ค่ะ มันก็ดีแล้วล่ะ อันนี้เรียกว่าเข้าใจหลักการคิดพอสมควรคิดจากสมาธิคิดจากความสงบคือโยมมีความสงบมีสมาธิพอสมควร จึงเข้าใจหลักคิดอย่างนี้ จึงไม่ค่อยได้ใช้สมอง คิดอย่างเคร่งเครียดเท่าไหร่ค่ะเนี่ยโยมบอกว่า โยมก็บอกแค่นี้แล้ว ปกติหนูจะใช้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนำมาพิจารณาแล้วค่อยๆไต่ตรองความรู้สึกและคิดจึงไม่ค่อยได้ใช้สมองอย่างเคร่งเครียดเท่าไหร่ค่ะ ที่โยมบอกว่า ปกติหนูจะใช้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนำมาพิจารณา แล้วค่อยๆไต่ตรองความรู้สึกและคิด เราต้องใช้ความรู้สึกของสติของสมาธินั่นแหละมาให้ควรพิจารณา มาให้ควรคิดพิจารณา เราใช้ความรู้สึกของสติ ของสมาธิของการระลึกรู้ของการตั้งมั่นมาคิดใคร่ครวญปัญหาธรรมหรือปัญหาการงาน หรือเราใช้ความสงบ ใช้ความรู้สึกของสติของจิต มาคิดใคร่ครวญ ดูกายเวทนาจิตธรรมของเรา มันก็เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นคำถามคือ หนึ่งการเจริญสติให้ต่อเนื่องต้องทำควบคู่กับการส่งจิตให้อยู่ภายในใช่ไหมคะหนูเข้าใจ ถูกไหมคะ ซึ่งอันนี้จะตรงกับที่พระอาจารย์เทศเรื่องมหาสติ ช่วยเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย ได้ หรือแม้กระทั่งความง่วงเหงาหานอนด้วยใช่ หรือเปล่าคะ ก็ใช่ สติในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละมันจะทำให้จิตของเราเข้าใจที่จะปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรมได้ดีไงจิตผู้รู้จะแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมแยกออกจากความรู้สึกคิด แยกออกจากความสุขความทุกข์ทางกายแยกออกจากความสุขความทุกข์ทางใจได้แยกออกจากความรู้สึกคิดได้ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้เป็นพุทธะผู้รู้ตื่นเบิกบานนั่นคือใจที่แท้จริงส่วนสติมีอาการแล่นรู้ไปในกายเวทนาจิตธรรมแล่นกลับไปกลับมาในกายมั่งในเวทนาจิตธรรมมั่งสติปัญญามันจะเคลื่อนไหวไปมา แต่ขณะที่สติปัญญาเคลื่อนไหวไปมาต้องการรู้แจ้งในกายเวทนาจิตธรรมนั้นจิตผู้รู้มันก็อยู่กับสติปัญญาเหมือนกัน เพราะมันอาศัยสติปัญญาจิตผู้รู้เป็นผู้เจริญสติปัญญาแล่นระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมเคลื่อนไหวไปมาจนมันรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมรู้แจ้งกายรู้แจ้งเวทนารู้แจ้งความรู้สึกคิดรู้แจ้งธรรมอารมณ์ตามความเป็นจริงแล้วมันก็ปล่อยวางแยกตัวเป็นอิสระเป็นเอกเทศรู้ตื่นเบิกบานเฉพาะตน สติข้างนอก โยมบอกว่าการเจริญสติให้ต่อเนื่องต้องทำควบคู่กับการส่งจิตให้ อยู่ภายในใช่ไหมคะการส่งจิตให้อยู่ภายในนั่นก็หมายถึงว่าส่งจิตส่งสติไปในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละ เวลาเรามีโอกาสว่างหรือเราพอที่เจริญ กายเวทนาจิตธรรมภายในได้นั้นก็ส่งทั้งจิตส่งทั้งสติปัญญานั่นแหละเข้าไปในกายเวทนาจิตธรรมแล้วเดี๋ยวมันจะรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรม จนใจผู้รู้ของเรามันจะปล่อยวางแยกตัวออกไป จากกายเวทนาจิตธรรมมันก็ปล่อยวางสติปัญญาออกไปพร้อมเหลือแต่ผู้รู้ตื่นเบิกบานรู้ชัดจำเพาะใจผู้รู้ของเรา ทั้งยืนเดินนั่งนอนสามารถทำได้สติปัญญามันเป็นอาการของใจผู้รู้มันก็เกิดดับเกิดดับเหมือนกัน แต่ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้เป็นพุทธะเป็นดวงใจของเราเป็นดวงใจเวียนตายเวียนเกิดมาภพชาติแล้วใจดวงนี้ไม่รู้จักดับไม่รู้จักบุบสลายถ้ารู้จักบุบรู้จักสลายรู้จักตายก็คงไม่มาเวียนตายเวียนเกิดกันจนป่านนี้หรอกคงไม่มาพูดถามปัญหาธรรมอาจารย์แบบนี้หรอก คงไม่ต้องมาทำการงานอะไรกันหรอก สติข้างนอกก็คือสติที่อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละรู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละก็ต้องเจริญควบคู่กันไป กับสติกับจิตที่ส่งไปในกายเวทนาจิตธรรมส่งไปในกายส่งไปในกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนั่นแหละ จิตสติปัญญาตรงนั้นมันต้องทำด้วยอยู่แล้ว ส่วนถ้าไม่ได้ทำก็อย่างน้อยก็เราก็มีสติ สติสัมปชัญญะรู้อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนเป็นหลักเอาไว้ในขณะเราทำการงานเนี่ยรู้อยู่กายรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กาย เป็นหลักนั่นแหละก็เข้าใจอย่างนั้นถูกต้อง ข้อที่สอง จิตที่ส่งอยู่ภายใน เป็นคนละตัวกับสมาธิเพราะสมาธิ เป็นตัวที่ก่อให้เกิดความสงบในจิตใช่ไหมคะ ความสงบในจิต รู้ชัดในความสงบในจิตนั่นแหละคือสมาธิ จิตที่ส่งไปในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละคือนั่นคืออาการของจิตที่อาศัยสติ มาเจริญระลึกดูกายเวทนาจิตธรรมคือมันเป็นลักษณะจิตทำงานไง จิตมาเจริญสติปัญญาทำงานพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมมันเป็นลักษณะจิตที่ทำงานมันไม่ใช่ลักษณะจิตที่ หยุดสงบ เหลือแต่จิตจำเพาะตนเหลือแต่จิตจำเพาะผู้รู้อย่างเดียวสงบอยู่ที่ผู้รู้อยู่อย่างเดียวการที่ว่าจิตสงบสงบจำเพาะผู้รู้อย่างเดียวเนี่ยสงบจำเพาะอยู่ที่ผู้รู้อยู่อย่างเดียวนั่นน่ะลักษณะอย่างนั้นมันไม่ใช่ลักษณะของการทำงานเรียกว่าจิตไม่ได้ทำงานพักสงบอยู่ แต่ลักษณะที่จิตส่งเข้าไปดูกายเวทนาจิตธรรมอันนั้นลักษณะที่จิตทำงานละเพราะต้องการทำงานต้องการที่จะน้อมไปที่จากจิตที่สงบจากที่จิตสงบอยู่ในผู้รู้อ่ะผู้รู้มันสงบอยู่ก็คือจิตมันสงบอยู่ที่จิตนั่นแหละถึงเวลาจิตนั้นก็น้อมไปพิจารณาดูกายเวทบ้างดูกายบ้างดูเวทนาจิตธรรมบ้างจนจิตมันรู้แจ้งในกายเวทนาจิตธรรมจิตมันก็ปล่อยวางปล่อยวางมันก็อยู่ในสภาวะผู้รู้รู้เฉพาะตนรู้ตื่นเบิกบานเฉพาะตนทั้งยืนเดินนั่งนอนนี่ ตอนนี้มันก็ไม่ได้ไปพิจารณามันก็ทิ้งการพิจารณากายเวทนาจิตธรรม มาสงบตั้งมั่นรู้อยู่ รู้ชัดในความสงบ อยู่ที่ผู้รู้สงบเฉพาะผู้รู้อยู่อย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเพราะจิตไม่ได้ทำงาน เมื่อสงบอยู่ที่จิตอยู่อย่างนั้นแล้ว พักเสวยความสงบสุขอยู่ที่จิตผู้รู้อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างเดียวคือสมาธิคือสัมมาสมาธิ หรือตั้งมั่นในความสงบ ดูดื่มอยู่ในความสงบ ถอนออกมามันก็ตั้งมั่น ตั้งมั่นมันก็มีความสงบมันจะกำหนดเสวยความสงบไปทั้งวันก็ได้ถ้ามันชำนาญเนี่ยสมาธิมันละเอียดอยู่ เมื่อจิตสงบก็ออกให้ควรพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมจนมันรู้แจ้งเห็นจริงในกายเวทนาจิตธรรม ทำงานก็เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ก็คือเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงเพื่อรู้ยิ่งในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละเพื่อปล่อยวางเพื่อทำลายความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรม ทำไมมันต้องทำการงานชอบสติชอบสมาธิชอบตั้งมั่นชอบ พิจารณาชอบสัมมาทิฏฐิเห็นชอบเห็นกายเวทนาจิตธรรมชอบระลึกดูระลึกในกายเวทนาจิตธรรมชอบสติปัฏฐานสี่ระลึกชอบตั้งมั่นชอบสงบตั้งมั่นชอบพักจิตใคร่ครวญพิจารณาปัญญาเห็นชอบเห็นชอบเห็นชอบในกายเวทนาจิตธรรมดำริชอบดำริที่จะไปพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมนี่ มรรคมีองค์แปดต้องเจริญให้มากทำให้มากไง ข้อที่สาม การที่หนูไม่ใช้สมองคิด หรือพิจารณาผิดไหมคะหรือไม่หนูอาจใช้มันไปเยอะแล้วโดยไม่รู้ตัวคือกำลังงงตัวเองเหมือนกันค่ะว่าเราเพี้ยนเพี้ยนหรือเปล่า แต่ตอนที่ฟังพระอาจารย์เทศใช้สมองคิดตามเยอะมาก เลยค่ะไม่เหมือนปกติที่เคยทำ สงสัยตั้งใจฟังมากไป ไม่ต้องคิดอะไรก็คือคิดให้ควรถ้าจะเข้าใจก็เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจก็ปล่อยวางทันทีกลับมากำหนดลมหายใจเป็นหลักแล้วเดี๋ยวบางทีเราทำสมาธิไปมันก็เกิดเข้าใจในสมาธิมันทะลุปูโป่งเลยถ้าไม่เข้าใจเราทำความสงบได้ดีพอสมควรแล้วเราลองนึกเราลองน้อมนึก พิจารณาตามที่อาจารย์อยากจะทำความเข้าใจเราทำความสงบได้ดีแล้วเราก็ ลองไปพิจารณาทำความเข้าใจใหม่บางทีมันจะทะลุปูโป่งเลย ถ้าไม่เข้าใจอีกก็กลับมาทำความสงบเป็นหลักไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ไปเค้นคิดพิจารณาจนให้มันเข้าใจแล้วมันไม่เข้าใจก็ไปเค้นคิดให้มันเข้าใจจนปวดหัวปวดสมองอยู่อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ปล่อยวางทันทีกลับมากำหนดกรรมฐานกำหนดสติสมาธิอยู่กับลมหายใจทันทีอันนั้นน่ะมันยอดเยี่ยมแล้วเรากำหนดสติสมาธิ แล้วเวลาฟังธรรมมันต้องกำหนดสติสมาธิในการฟังธรรมนะกำหนดอยู่กับลมหายใจนานๆไปแล้วเดี๋ยวมันฟังฟังฟังแล้วก็บางทีจิตของเราก็สงบรวมลงไปเลยก็ไม่ไปสนใจกับการฟังการเทศน์เราก็เมื่อจิตสงบแล้วก็ออกใคร่ครวญพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมของเราไปเดี๋ยวมันจะรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมมันจะชำระความเห็นผิดความหลงตัณหาอุปาทานในกายเวทนาจิตธรรมของเราลงได้ ให้เข้าใจเช่นนั้น โยมบอกว่าแต่ตอนที่ฟังพระอาจารย์เทศใช้สมองคิดตามเยอะมากเลยค่ะ คิดพอสมควรถ้าเข้าใจก็เข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาทำความสงบทำความรู้ตัวอยู่กายยืนเดินนั่งนอนเป็นหลักทำสมาธิทำสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกจนจิตสงบแล้วก็ออกพิจารณาดูกายเวทนาจิตธรรมมันจะตัดสังโยชน์จริงๆของเราก็ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ไปเค้นให้มันรู้แจ้งอย่างนั้นไม่รู้แจ้งแล้วปล่อยวางไปเลย ก็ดีมากแล้วล่ะที่ได้ตั้งใจอย่างนี้ ตั้งใจอย่างนี้ดีแล้วล่ะเอาพอสมควรละ